กระบี่มือหนึ่ง
ปอเปี๊ยะครับปอเปี๊ยะขับรถเป็นใช่ไหมครับ
ขับรถเป็นสิ
แล้วเคยขับรถเครนไหมฮะ
รถรถเครน
ใช่
วูจะบ้าเหรอพี่โอ้ใครเขาจะไปขับรถเครนกันรถเครนนะไม่ใช่จักรยานโอ้โหทั้งใหญ่ทั้งหนักทั้งยาวขนาดนี้นี่คนธรรมดาเขาจะไปขับกันที่ไหนเล่า
นะ ก็ใช่ไงฮะสำหรับคนธรรมดาเนี่ยไม่ครับแต่สำหรับกระบี่มือหนึ่งเนี่ยใช่ฮะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะคะรถเครนเนี่ยเหรอเราสามารถขับโชว์เลยคะยกของขึ้นลงขึ้นลงย้ายต้นไม้อย่างนี้ป่ะพี่
โอ้ยเปี้ยเปี้ยแบบนั้นนะคนขับรถเครนที่ไหนก็ทำได้ครับแต่สำหรับกระบี่มือหนึ่งเนี่ยนะครับต้องทำในสิ่งที่คนทำไม่ได้ฮะ
อืม เฮ้ยยังสามารถทำได้มากกว่านี้อีกเหรอคะ
ทำได้สิครับ
โอ
คนขับรถ้เครนคนนี้นะครับเขาจะใช้เครนเนี่ยนะแทนดินสอครับแล้วก็เขียนเป็นตัวอักษรนะ
อืม ค่ะ ว้าย โอ้ยน่ากลัวโลดด่า
เออ
มือหนึ่งไร้เทียมทาน
สหเครนเซอร์วิสจังหวัดชลบุรี ว่าด้วยเรื่องของความใหญ่ หนัก และสูงค่า มันคือรถชนิดหนึ่งมีไว้เพื่อนักขับขี่ฝีมือดี ชื่อนี้รถเล็ก ชิดซ้าย เพราะมันคือ เครน มาถึงบริษัทเครนทั้งทีเรื่องราวของกระบี่มือหนึ่งคนต่อไปนี้คือทักษะการบังคับและวางแผนล้วนขั้นเทพ ไม่ว่าจะเป็นระบบงานแบบแท็กทีมหรือวันแมนโชว์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนผ่านการควบคุมของเขาคนนี้ สัมพันธ์ BurabhaOfficial พี่แต้ ยอดนักขับสหเครน หากจะถามว่าพี่แต้ในวัย สี่สิบสี่ ปีเชี่ยวชาญการบังคับรถเครนแค่ไหนเรื่องนี้ต้องย้อนไปเมื่อ ยี่สิบสาม ปีที่แล้วที่พี่แต้เริ่มบังคับรถเครนครั้งแรก งานที่ผ่านมามีค่ามากกว่าในตำราไม่เชื่อก็ลองชมผลงานเหล่านี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานการก่อสร้างอาคารสถานที่ งานบูรณะซ่อมแซมตามความศรัทธา งานในที่แคบยากจะเข้าถึงเขาก็ผ่านมาแล้ว งานสำคัญสำคัญกับบริษัทระดับชาติ ยกเรือ รถไฟ ไม่ว่าจะงานไหนๆยากง่ายพี่แต้เขาจัดได้ทุกรูปแบบ
ทุกคนเลยนะแต่ว่าคนขับเครนเนี่ยคือฝีมือเนี่ยค่อนข้างจะขับเครนมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับเพราะว่าระบบขับระบบยกของเนี่ยคือชิ้นงานเนี่ยเราเจอเราเจอมาก็เหมือนกันเหมือนคนคนขับนี่เหมือนกันทุกคนแต่ว่า ถ้าจะพูดถึงประสบการณ์ก็ก็คือจะต่างกันที่ประสบการณ์มากกว่า คือคนที่ขับมานอนมานานเนี่ยจะได้เปรียบเพราะเราเขาจะเจองานที่หลากหลายกว่าแล้วก็จะมีอีกอย่างคือคนเข้างานประจำกับคนที่วิ่งคือวิ่งงานจรคนงานประจำก็คือจะเป็นแบบเจอคล้ายๆเจองานหน้าเดียว แต่ถ้าคนงานจรเนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าเจองานที่หลากหลายก็คือจะมีประสบการณ์ตรงนี้มากกว่าประสบการณ์ชีวิตมากกว่า
ประสบการณ์สอนให้คนเข้าใจ เอาล่ะครับเรามาชมการทำงานของพี่แต้กันดีกว่าเริ่มจากการทำงานแบบแท็กทีม รถเครนคันนี้กำลังจะถูกย้ายเข้าไปในที่แคบ งานนี้คนบอกสัญญาณกับพี่แต้ต้องเข้าใจกันเป็นอย่างดี สำคัญที่การ control ต้องนิ่งที่สุดใจต้องเย็นสมาธิต้องได้ หัวใจหลักคือคนที่ให้สัญญาณเพราะพี่แต้เองจะมองไม่เห็นขณะควบคุมอยู่บนรถระบบแท็กทีมคือเทคนิคสำคัญ พื้นที่ขณะเคลื่อนเข้าจะแคบลงเรื่อยๆ ไม่นานนักพี่แต้ก็จบงานนี้ได้แบบสบายๆแม่เยี่ยมจริงๆ ยังครับยังฮะมีนำเข้าก็ต้องมียกออก การยกออกขึ้นบนที่สูงแบบนี้สำคัญที่การคำนวณอุปกรณ์สำหรับผูกมัดต้องแม่นยำ อย่างเครนที่เห็นมีน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบตัน ดังนั้นสบายมากครับงานนี้
แต่เขามีความคิดที่ไม่เหมือนใคร คือเวลาเจองานที่คนอื่นรู้สึกว่าจะทำไม่ได้แต่เขาจะหาวิธีคิด หาวิธีทำให้ได้เขาเป็นคนรอบคอบเขาจะเป็นคนที่คิดถึงความปลอดภัยแล้วก็ safety save ตัวเองให้อย่างมากที่สุดอย่างเช่นการทำงานเขาจะเขาจะ สั่งคอยสั่งทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับตัวตัวรถของเขาให้ดูแลให้ดูดูขาดู ดู ความปลอดภัยของชิ้นงานที่ยกเขาจะ ทำในสิ่งที่คนอื่น ไม่ค่อยทำกันครับ
อะไรที่คนอื่นทำไม่ได้เขาจะทำว้าวด้วยเหตุนี้ล่ะครับกระบี่มือหนึ่งจึงขอพิสูจน์ความเป็นไปไม่ได้ในวันนี้ โจทย์ของเราไม่ซับซ้อน สั้นๆง่ายๆเพียงใช้รถเครนบังคับสะกดคำว่า กระบี่มือหนึ่ง ถ้าทำได้คุณคือเทพ ย้ำกันชัดๆอีกทีนะครับการทำงานของรถเครนมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเขียนตัวหนังสือรูปแบบการทำงานหลักๆของเครนจริงๆแล้วก็คือทำงานคล้ายกับวงเวียนหมุนรอบตัวเองคล้ายเข็มนาฬิกายกขึ้นยกลงมียืดมีหด ปล่อยสลิงขึ้นลงแล้วไงล่ะครับจะทำไงต่อล่ะงานนี้ <laughs> เรื่องยากเป็นไปไม่ได้ขอให้บอก เพื่อเป็นการพิสูจน์ฝีมือพี่แต้จะต้องทำงานนี้คนเดียวแบบไม่มีตัวช่วยจะทำได้หรือไม่ได้เรามาลุ้นกันครับ ด้วยความใหญ่และความยาวของสลิงหลักๆแล้วลมคือปัญหาครับ หากสวิงผิดจังหวะเพียงนิดเดียวงานจะแกว่งได้ทันทีเพราะเครนไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่องานเขียน แต่ด้วยความนิ่งในการ control บัดนี้เครนกำลังสะกดตัวอักษร ปลายไม้กวาดที่ใช้แทนพู่กันถังสีที่ใช้แทนน้ำหมึก แค่ยกมาจุ่มในถังสีก็ยากแล้วล่ะครับงานนี้ ชมจังหวะจุ่มในถังสีนี่สิครับแหม พี่แต้เขาไม่มีพลาดครับ จากตัวอักษรหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง สิ่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะควบคุมหลายอย่างได้พร้อมกัน ประสบการณ์เท่านั้นแหละครับที่จะแก้ไขสถานการณ์ในครั้งนี้ไปได้ เวลาผ่านไปเกือบยี่สิบนาทีครับคำว่ากระบี่มือหนึ่งก็เริ่มมีเค้าโครงแล้วล่ะครับ ขณะนี้สมาธิเป็นสิ่งสำคัญที่สุดณบัดนี้ไม่มีอะไรหยุดยั้งพี่แต้กับสุดยอดการบังคับนี้ไปได้โอ้โห จุ่ม ยก ลงขึ้น ลากจิ้มขีดขีดเขียนเขียนบังคับกด เล็ง ทุกส่วนประสาทต้องทำงานสัมพันธ์กันทั้งหมด และในที่สุด คำว่ากระบี่มือหนึ่งก็สำเร็จ นี่คือผลงานเขียนด้วยรถเครนครั้งแรก ถึงตัวอักษรจะไม่เหมือนมือเขียนแต่เขาคนนี้ก็ทำมันได้ สุดยอดจริงๆ
ก็คงไม่มีใครก็คิดทำกันนะครับแต่ให้ผมทำผมก็เหมือนทดสอบตัวเองว่ามันจะทำได้ไหมแล้วก็อุปกรณ์ที่อย่างที่บอกว่าค่อนข้างจะถ้าอย่างถ้าทรงนี้นะลำบากมาก คือแค่ตีเจอลมอย่างเดียวก็เหวี่ยงแบบซ้ายขวาแล้ว คือลมพัดก็ปลิวแล้วก็บอกตรงๆว่าเขียนหนังสือนี่สาหัสกว่าทำงานนะ
แหมถึงสาหัสแต่พี่แต้ก็ยังผ่านมันได้แบบเทพๆแล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยลองทำสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ทำบ้างหรือไม่ หากยังอย่ารอช้านะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ตนเองว่าเราก็มีความสามารถไม่แพ้ใครเช่นเดียวกับเขาคนนี้พี่แต้ยอดนักขับสหเครน
โอ้โห
สุดยอดอ่ะโอ้โหดูพี่เขาเก่งมากๆเลยนะคะใช้รถเครนแทนพู่กันเขียนคำว่ากระบี่มือหนึ่งอ่ะ
อืม อื มบอกเลยครับว่าอะไรที่ไม่น่าเชื่ออะไรที่เป็นไปไม่ได้อะไรที่ไม่เคยเห็นเนี่ยต้องดูในกระบี่มือหนึ่งเท่านั้นครับ
แต่ก็ต้องขอยอมรับนะคะในฝีมือของการบังคับรถเครนของพี่เขาเนี่ยโหเจ๋งมากๆถึงแม้ว่าตัวอักษรเนี่ยจะไม่เป๊ะเหมือนมือเขียนใช่ไหมแต่ว่าบังคับได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งสุดยอดแล้วล่ะค่ะอืม
อืม อืม ใช่แล้วล่ะครับต้องบอกคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าการทำงานของรถเครนเนี่ยนะครับมันก็เหมือนวงเวียนนะครับมันมีหมุนใช่ไหมแล้วก็มียกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจะบังคับให้เขียนตัวหนังสือได้เนี่ยมันฝืนการทำงานครับแต่กระบี่มือหนึ่งของเราทำได้ฮะ
อืม อืม โอ้โหเก่งกาจสุดยอดขนาดนี้เราสองคนต้องขอยกให้เป็นสุดยอดนักขับรถเคร
สุดยอดนักขับรถเคร น
น
ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ ต้องวางแผนในการบีบให้เร็วที่สุดอะค่ะ เพราะว่าแป้งมาการองนี่คือถ้าถ้าทิ้งไว้นานๆ มันก็จะเหมือนมันจะแยกตัวค่ะ
กระบี่มือหนึ่ง